สวัสดีครับวันนี้มารีวิวลำโพงนะครับ ตัวนี้เป็นลำโพง tower นะครับ ยี่ห้อ SOKEN นะครับ เป็นลำโพงที่เสียงดีมากๆของ SOKEN เลยนะครับ ความสูงนี่สูงประมาณ อ่าหนึ่งร้อยเก้าเซนติเมตรนะครับ นะก็ค่อนข้างจะ ตู้ลึกด้วยนะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ถือว่าเป็นลำโพงที่เสียงดีมากๆเลยนะครับ เป็นแนว high-end ของ SOKEN เลยนะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ คนที่ชอบแนว tower นะครับ ดอกเป็นสเปคดอกเบสนะครับ แปด นิ้วนะครับ ดอกเบสจะอยู่ข้างล่างนะครับ ดอกนี้นะครับ สีขาวนี่จะเป็นดอกเบสนะครับ ส่วนดอกกลางแหลมนี่จะอยู่ข้างบนนะครับ ดอกเสียงกลางอยู่ข้างบนนะครับ ดอกเสียงกลางก็ออกทั้งกลางทั้งเบสเลยนะครับ ตู้นี้สามารถทำเป็น bi-amp ได้นะครับ โดยมีสะพานเชื่อมอยู่ ที่ตรงที่ใส่ลำโพงสายลำโพงข้างหลังนะครับ ใส่ตู้ bi-amp ก็ถอดสะพานออกได้นะครับ สะพานที่เชื่อมต่อกันนะครับ แต่ถ้าไม่ใส่ bi-amp ก็เอาสะพานไว้อย่างเดิมนะครับ มีรูปให้ดูทุกมุมนะครับ แล้วก็มีตำหนิให้ดูด้วยนะครับ จบจากภาพนิ่งนะครับ ก็จะเป็นคลิป test นะครับ test เสียงลำโพงด้วย แล้วก็ ให้ดูลำโพงทุกด้านทุกมุมเลยนะครับ เดี๋ยวมาชมคลิป เสียงกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาชมรีวิวลำโพงกันนะครับ เป็นลำโพง tower ของ SOKEN นะครับ ตัวนี้เสียงดีมากๆเลยนะครับ บอกเลยนะครับ เป็นแนว high-end ของ SOKEN เลยนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะหันให้ดูรอบๆก่อนนะครับ ตัวนี้ นี่ด้านข้างนะครับ จะมีตัวนี้จะมีตำหนิตรงนี้นะครับ ข้างนี้นะครับ ที่ขานะครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างอีกข้างนะครับ เสียงดีจริงๆนะครับ SOKEN ตัวนี้บอกเลยนะครับ เป็นดอกแปดนิ้วคู่นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ อันนี้เป็นสายลำโพงนะครับ มาดูด้านหลังกันครับ ตู้รุ่นนี้สามารถใส่เครื่องไบแอมได้นะครับ นี่ด้านหลังนะครับ กว้างๆข้างนี้จะมีตำหนิตรงนี้นะครับ นี่นะครับจะมีสะพานถ้าจะใช้ไบแอมนะครับ ต้องเอาสะพานตัวนี้ออกนะครับ สะพานที่เชื่อมกันระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของดอกเบสนะครับตัวนี้จะเป็นของกลางแหลมนะครับ นี่นะครับมาดูข้างนี้จะได้เห็นชัดเจนนะครับ นี่นะครับถ้าจะใส่ตู้ไบแอมให้เอาสะพานตัวนี้ออกสามารถขันออกได้นะครับเราหมุนตัวนี้นะครับ หมุนออกเลยสี่อันแล้วก็จะดึงสะพานตัวนี้ออกมานะครับ แต่ถ้าเราไม่ใส่ตู้ไบแอมเราก็ใส่สะพาน ไปนะครับ ตัวนี้จะเสียบ banana jack ได้นะครับที่รูตัวนี้นะครับ banana jack นะครับ หรือว่าจะ สอด สายลำโพงเข้าไปที่ช่องรูได้นะครับแล้วก็หมุนให้แน่นนะครับ หมุนให้แน่นได้เลยนะครับ นี่คือสเปคของเขานะครับ เป็นหกโอห์มนะครับ power ยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ ความดังอยู่ที่ แปดสิบเก้า เดซิเบลนะครับ ทำความตีความถี่ต่ำได้ สี่สิบถึงยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับ เบสดีเลยทีเดียวนะครับ เป็นตู้ที่ดีมากสำหรับ SOKEN เลยนะ แนะนำเลยนะครับถ้าชอบแนว tower นี่ไม่พลาดไม่ควรพลาดเลยนะครับ ตู้ลึกนะครับบอกเลยนะครับตู้นี่ความสูงจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าเซนติเมตรนะครับ หนึ่งร้อยเก้าเซนติเมตรประมาณนั้นนะครับ ส่วนความกว้างนี่ ความลึกมานี่ ยาวพอสมควรเลยนะครับ อ่าประมาณสัก สี่สิบเซนได้ครับประมาณนะอันนี้ผมประมาณให้คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดหน้ากากลำโพงให้ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นดอกแปดนิ้วนะครับตัวนี้เป็นดอกแปดนิ้วคู่นะครับ บอกเลยว่าเสียงดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นดอกเบสนะครับไม่ใช่ passive นะครับเป็นดอกเบสนะ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น ออกทั้งเสียงกลางเสียงเบสเลยนะครับตัวนี้แต่ถ้าเราเอาเป็น ตู้ไบแอมเอาสะพานออกตัวนี้จะกลายเป็นเสียงกลางนะครับตัวนี้จะเป็นเสียงแหลมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดอกเบสเลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่เอาสะพานออกตัวนี้ก็จะออกทั้งเบสทั้งกลางเลยนะครับ นี่คือสภาพอีกข้างนะครับ นี่มุมบนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูมุมบนนะครับ เดี๋ยวผมจะเทสเสียงให้ฟังนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับ
หากว่าเธอไม่ช่วยดึงฉันไว้ คงหลงทางไปไหนแล้วตั้งนาน ชีวิตต้องผจญพายุฝนภัยผ่าน ใจบางบางมันต้านทานไม่ไหว เธอนำพาฟันฝ่าทางมืดมิด เป็นเหมือนดังเข็มทิศชี้ทางไป ทุกครั้งที่มือเธอ จับมือฉันยิ่งมั่นใจ จะตรงไปถึงจุดหมายเราสักวัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางเธอห่างกัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อยากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญา อีกสักครั้งให้เชื่อมั่น ว่าไม่มีวันจากกันจะได้ไหม มือจับมือใจใจเคียงเธอ ยามพบเจอปัญหาไม่เป็นไร ถึงไหนไม่สำคัญ บนทางฝันอันยาวไกล ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางทางกัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อยากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญา อีกสักครั้งให้เชื่อมั่น ว่าไม่มีวันจากกันจะได้ไหม มือจับมือใจเมื่อใจเคียงเธอ ยามพบเจอปัญหาไม่เป็นไร ถึงไหนไม่สำคัญ บนทางฝันอันยาวไกล ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง
ครับตอนนี้ถ่ายเป็นมุมวายนะครับ ภาพเลยจะออกแปลกๆนิดนึงนะครับ ลำโพงนี่ โกยอย่างดีเลยนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โกยผ้านะครับ บอกเลยเป็นโกยอย่างดีเลยนะครับ เสียงดีมากนะครับ บอกเลยนะครับ tower ตัวนี้ใครที่ชอบแนว tower สูงๆนะครับ ไม่ควรพลาด SOKEN รุ่นนี้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ